มันเป็นหมาเจเด้อนี่หมาตัวนี้ หมาตัวนี้มันกินเจตั่ว กินใบไม้ใบไหลตั่ว <laughs> หมากินเจ บางเทื่อแหนฮอดเตา แหนฮอดอิฐบางเทื่อ กินง่ายอยู่ง่ายตั่วหมาตัวนี้ <laughs> หมาเจ หมากินเจนะ ไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บักน้อย บักน้อยวัดบ้านตำแยกินเจ อืม อ้อ เออ อร่อยมันว่าอร่อย <laughs> แซ่บแรงเพิ่นว่า แซ่บแรงตั่ว เออ หมามังสวิรัติแน่ กินแล้วสิฮากออกละบาด หมามังสวิรัติ แล้วแต่เด้อน้อย แล้วแต่ หมูเห็ดเป็ดไก่บ่กินมากินอั่น ใบอั่น ใบไม้ <laughs> โอ้ คักตั่วบักน้อยนี่ นับถืออั่นเจ้าแม่กวนอิมบ่ อืม แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ อืม กิน เอา มึงเอา มึงเอาพี่น้องมึงเอา หมามังสวิรัติ อืม อร่อยเพิ่นว่า อร่อย อร่อยมันนะ อร่อย กิน พี่ อืม แซ่บบ่น้อย โอ้ย เล็มคักเล็มแหน่ เล็มจนใบเหี่ยนเบิดแล้วบัด อ้าว <laughs> อย่าหายมันให้มันกิน แง่ อืม เล่มกิน เออ อืม <laughs> อืม แซ่บบ่ อร่อย อืม อืม นี่กินเล่นให้กินอีหลีก็น้อยเดี๋ยวนี้ฮะ มันมันกินเล่นให้กินอีหลีเดี๋ยวนี้มันใบอิหยัง สมุนไพรบ่เฮ้ย อ้าว
ตายเบิดน่ะ ขาดซ้ำโอ้
จักโมงคุณหมอ
เครื่องหนูจัก
ไป
พระอาจารย์เจียวยังไงคุณยิน
<coughs> หึ
เจียวยัง
บ่ได้เอาหยังให้นะครับ อังสาหยังวะ
อังสาไว้ศพ
เอาอยู่ในลังหั่นเด้
เอาไปไว้ยังไงล่ะ
เอาก็มื้อวานนี่นี่บ่แม่นบ่ไปเอิ้นมาแม่น่ะ ไปมนต์เพิ่นมาเด้อ ไปสันเพลบ้านยายสันก่อน สันเพลหน้าศพยายสัน อยู่หน้าวัดนี่ล่ะย่างไป ใกล้ๆ